ไหน ไหนวะ แม่อะไรต่อย
หลังจากที่ เสร็จงานศพของแม่เรา ญาติพี่น้องกลับไปหมด สุดท้ายในบ้านเหลือแค่เรา พ่อเราพี่เรา คือบ้านเงียบมาก มันอยู่กับความเงียบอะทุกคน ก็คือมันทำอะไรไม่ได้ เราอยาก อัดคลิปนี้ขึ้นมาแบบเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา ในทุกๆวันในหนึ่งปีที่ผ่านมาแบบไม่มีแม่อย่างเงี้ย ช่วงแรกๆคือเรานอนไม่หลับเลย เราแบบหลับยากมาก ช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแรกอะเรารู้สึกว่าเราอะจิตตก เรารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะซึมเศร้า เรารู้สึกว่า โลกนี้ไม่น่าอยู่ เราอยากไปอยู่กับแม่ อาจจะมีความคิดแบบแบบแบบ เออ ตายไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ หลายอารมณ์มันรวมกันเว้ย จากที่เราแบบสะสมสะสมมาเก็บมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่โรงพยาบาล สิ่งหนึ่งที่เราพาตัวเองออกมาได้เลยก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ คือคนรอบข้างเขาจะไม่ได้เข้าใจความรู้สึกเราจริงๆหรอกว่าเราเป็นยังไงเราโอเคไหม เพราะว่าการที่เราก้าวขาออกจากห้องไปอ่ะ เราก็เป็นอีกคนแล้ว พอเรามานั่งอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะ เราก็จิตตกเว้ยทุกคน ดิ่งไปเลย เราร้องไห้โฮ เราแบบ มันอัดอั้น มันแบบมีคำถามในหัวเต็มมากว่า ทำไมวะ ทำไม ทำไมแม่แบบ ไม่ได้อยู่เห็นเราตอนรับปริญญา ทั้งๆที่เราใกล้จะจบแล้ว มันเป็นคำถามที่เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เออ นี่แม่ตายแล้วจริงๆหรอ แม่ไม่ได้โทรมาหาเราแล้วจริงๆหรอ อืม สุดท้ายอะ คือ ตัวเราเองที่แบบ มาพร่ำเพ้อมาแบบร้องไห้ฟูมฟาย มันไม่ใช่เรื่องผิดเว้ยทุกคน พอเราหยุดร้องไห้อะ เราก็แค่ ตั้งสติว่าโอเคเราร้องไห้เราจบบทเศร้านั้นไป ก็คือจบเราไม่ต้องไปจมปักกับตรงนั้นแล้ว ก็คือร้องไห้ก็คือจบมันเป็นการระบายอารมณ์ของเราอย่างหนึ่งว่า เราเศร้าอะ ที่ผ่านมาเรา ไม่ได้ร้องไห้เลย เราพาตัวเองออกไปทำกิจกรรมหลายอย่างมาก อืม ตอนนั้นเราไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเพราะว่า มันปิดโควิดด้วย มหาลัยก็เรียนออนไลน์ เราพยายามหากิจกรรมทำทุกอย่าง อย่างหนึ่งเลยทุกคน ถ้าเกิดทุกคนเศร้าอ่ะ พาตัวเองไปทำกิจกรรม ตอนนั้นเราก็ทำทุกอย่างนะ แบบอะไรที่เราอยากทำเราก็ทำไปเลย อยากเล่นอะไรเราก็เล่น อยากเล่นสเก็ตเราก็เล่นอยากเล่นลองบอร์ดเราก็เล่นเรา คิดว่ามันเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งแต่การขังตัวเองไว้ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆคนเดียวอะนั่นแหละมันเป็นอะไรที่แย่ที่สุดแล้วเราไม่อยากให้ทุกคนคิดว่า เขาเสียไปแล้วอะ คือเราต้อง ไปกับเขา เราต้องสู้เพราะว่าเราคิดว่าแบบยังมีน้องๆอีกหลายคนที่บางคนเขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ด้วยซ้ำบางคนเขาไม่ได้รู้จักพ่อแม่เขาเลยด้วยซ้ำเราคิดว่าเราโชคดีอะที่แม่อยู่กับเราจนยี่สิบกว่าปี ไม่ได้เสียเขาไปตอนเราอายุยังน้อย หรือว่าไม่ได้รู้จักคำว่าแม่เลย คือที่ผ่านมาแม่เราทำหน้าที่ คนเป็นแม่คนหนึ่งได้ดีที่สุด แม่ก็คือที่สุดของเราแล้วจริงๆ ก็ สำหรับคลิปนี้เราไม่รู้ว่าคนที่ดูจะได้สาระจากเราหรือเปล่าแต่เราก็อยากมาเล่าเรื่องราวแบบที่ผ่านมาให้ทุกคนฟังสิ่งที่ทำได้ก็คือ ยิ้มแล้วก็สู้ต่อไปค่ะทุกคนเพราะเราเชื่อว่า แม่ก็ยังคอย มองดูเราจากที่ไกลๆเสมอ อืมแล้วเราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราอยู่ได้เรา ร้องไห้ฟูมฟายหาเขาก็จริงเขาก็คงอาจจะขำเราอยู่ว่าเรา ร้องไห้เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ต้องเห็นอีกมุมนึงที่เราหยุดร้องไห้แล้วก็ ก้าวออกไปเจอโลกข้างนอก ในแบบที่มีเขามองดูเราอยู่ห่างๆ <sighs> วันนี้ก็จะเศร้าหน่อยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย